เรื่องใหญ่นะครับ การที่พระเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟังเราอ่านอัลกุรอานในตอนที่ละหมาด และพระองค์ยังตรัสตอบด้วยครับ บ่าวของเราเขาจะได้ในสิ่งที่เขาขอ อันนี้มันธรรมดาไหมครับ
ต่อไปอายะที่ห้านะครับ อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพอิบาดะห์ และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ นะครับอันนี้ก็หมายความว่าที่เรามาอยู่บนโลกนี้ และเราทำความดีต่างๆนานามากมายนี้เนี่ยนะครับ เราทำเพื่อถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นะครับ และเมื่อเรากล่าวคำนี้ อัลลอฮฺก็ตอบด้วยนะครับนะ พระองค์ตรัสบอกว่า บ่าวของเราได้มอบหมายต่อเราแล้ว จริงๆคำว่ามอบหมายนี่มันก็ไม่ค่อยโอเคนะมันอาจจะเป็นการแปลที่ถูกตามหลักภาษาแต่ว่าพอเอามาสื่อสารมันเหมือน มันเหมือนเจ้านายกับลูกน้องไงไม่รู้อะนะครับขอใช้คำแบบนี้แล้วกันใช้คำว่า บ่าวของเราได้ วางใจ ต่อเราแล้ว นะครับ เมื่อเราทำอะไรก็ตามทีและเราก็ถวายแด่อัลลอฮ์นั้นเนี่ย นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราวางใจว่า มันไม่สูญเปล่า เราวางใจว่ามันจะต้องดี เราวางใจว่าไม่ผิดหวังแน่ นะ เพราะเราหวังในความเมตตาของพระองค์และพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ไม่ผิดสัญญา ใช่ไหมครับ เพราะนั้น คำว่าอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนนะครับเฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่พวกข้าพระองค์ เคารพภักดีและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ ขอความช่วยเหลือ อิบาดะห์ก็คือการทำความดีถวายแด่พระองค์ ซึ่งมีทั้งเป็นรูปแบบของศาสนพิธี แล้วก็มีทั้งที่เป็นรูปแบบทั่วไป นะครับการทำความดีทั่วไป หยุดรถให้คันอื่นออกจากซอยเก็บขยะที่เราไม่ได้ทิ้ง นะใส่ถังขยะไปช่วยเหลือคนให้สุดความสามารถ ต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นการทำความดีถวายแด่อัลลอฮ์ ทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเรามีเจตนาเช่นนั้น นะครับซึ่งในสุเราะห์นี้อายะที่ห้านี้ก็บอกว่า เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพภักดี และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลืออ่าอันนี้ ก็หมายความว่าเราจะไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร นะครับ นอกจากอัลลอฮฺเท่านั้น คือในทางกายภาพเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะต้องติดต่อสื่อสารและขอความช่วยเหลือต่อกัน แต่ในเรื่องของจิตใจแล้วเนี่ยนะครับเรารู้ว่าความช่วยเหลือนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าพระองค์จะอนุมัติ หรือไม่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามที นะครับเพราะนั้นเวลาที่พี่น้องอ่าน สุเราะห์ฟาติฮะห์ตรงที่บอกว่าเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพอิบาดะห์คือทำความดีถวาย นะครับ และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือก็คือทุกเรื่องนะครับ ขอความช่วยเหลือจากใครเรื่องใดๆก็ตามทีให้รู้ไว้ว่าการพูด หรือการแสดงออกเพื่อขอความช่วยเหลือนั้นคือกฎสภาวะบนโลกนี้ที่เราจะต้องทำแต่แท้ที่จริงแล้วนั้นเราขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อเรากล่าวคำนี้นะครับเมื่อเรากล่าวคำนี้ อัลลอฮฺก็จะตรัสตอบว่าบ่าวของเรานั้น นะ บ่าวของเรานั้น ได้มอบหมายคือได้วางใจ ต่อเราแล้ว นะครับคือไม่ได้ไปวางใจกับมนุษย์ด้วยกัน ไม่ได้ไปวางใจกับ ต้นไม้ไม่ได้ไปวางใจกับ ใครใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าวางใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ วางหัวใจไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า สิ่งใดจะสำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพระองค์เท่านั้น นะครับ ต่อไปอายะที่หกครับ ขอได้โปรดนำเราสู่ทางอันเที่ยงตรง นะ อายะที่หก อายะที่หกว่า อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอได้โปรดนำเราสู่ทางอันเที่ยงตรง นะครับคืออัลลอฮ์นั้นให้เรา ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ให้ได้รับสิ่งที่สำคัญที่สุดบนโลกนี้ครับ ก็คืออะไรครับ คือทางนำอันเที่ยงตรง การดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และดีงาม ซึ่งสำคัญมากนะครับ อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอได้โปรดนำเราสู่ทางอันเที่ยงตรงพี่น้องจำให้ได้นะครับนะไม่ยากครับไม่ยากครับถ้ากลัวลืมก็โหลดไว้ฟังหลายๆเที่ยว ขอได้โปรดนำเราสู่ทางอันเที่ยงตรง นะครับพอเรากล่าวคำนี้ นะพอเรากล่าวคำนี้ อัลลอฮ์ฟังไหมครับฟังครับ ในละหมาดนะครับฟัง แล้วก็ตอบด้วยครับบอกว่า สำหรับบ่าวของเรานั้น เขาจะได้ตามที่เขาขอ นะ เขาจะได้ตามที่เขาขอ ถ้าคุณต้องการทางนำอันเที่ยงตรง คุณจะได้มัน